คลิปนี้ก็จะมาไขคดีปริศนารถไฟด่วนขบวนวันหยุดใน chapter ที่สองนะครับก็เนื่องจากผมไม่ได้ซื้อตัวที่เป็นแพ็กเกจนะมันก็ต้องค่อยค่อยๆทยอยเล่นกันไปนะครับ chapter ที่สามนะครับก็จะเปิดในอีกหนึ่งวันข้างหน้า chapter ที่สองนะครับก็จะมีทั้งหมดด้วยการหกคดีนะ ก็เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยไปนะครับแล้วก็จะข้ามในเรื่องไปเลยนะครับเอาแค่ส่วนสำคัญดูเฉพาะเฉลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสำรวจห้องนมน้ำตาลนะครับนมซานต้า อันดับแรกต้องสำรวจตัวห้องนะครับสิ่งที่ต้องสำรวจก็จะมีตรงนี้นะครับสมุด ที่วัดอุณหภูมิ นาฬิกา แล้วก็สำรวจที่นมนะครับสำรวจที่ถุง กดรัวนะครับให้ไอเทมมันออกมา แล้วก็สำรวจที่กล่องนะครับ สำรวจที่หมวกของโนมนะครับ แล้วก็ candy cane อันสุดท้ายเนี่ยจะเห็นได้ยากนิดนึงก็คือหนวดสีชมพูนะครับ ก็จะครบนะครับทั้งหมด ต่อไปข้อข้อที่สองนะครับที่มาที่ไปของเหล่าคุกกี้น่าสงสัย
ระวังอย่าไปเหยียบ
อันนี้นะครับหลักฐานสองอย่างที่บ่งบอกถึงเวลาเกิดเหตุได้ก็คืออันแรกนะครับจะเป็นใบสำรวจสถานที่เกิดเหตุในข้อหลักฐานข้อที่สามนะครับจะเป็นน้ำตาลที่หล่นอยู่ข้างๆหมวกซานต้าซึ่งมีสีจางนิดหน่อยและแข็งตัวเล็กน้อยกับอันที่สองนะครับใบสำรวจห้องของโนมซานต้าให้เลือกหลักฐานข้อที่หนึ่งนะครับนาฬิกาตั้งโต๊ะ ที่วางอยู่ข้างๆโนมซานต้านะครับบอกเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีส่งเบาะแส ต่อไปจะเป็นสาเหตุที่หลักฐานหลักฐานสองอย่างบ่งบอกเวลาเกิดเหตุนะครับข้อแรกคือจะเป็นใบสำรวจห้องของโนมซานต้านะครับคืออันเดิมเมื่อกี้แหละเป็นนาฬิกาตั้งโต๊ะซึ่งบอกเวลา สิบสอง ยี่สิบนาทีเพราะว่ามันบอกเวลาอยู่แล้วครับอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นไอ้ตัวตามเนื้อหาจากในหนังสือนะครับของวิทยาศาสตร์ของหวานง่ายนิดเดียวนะ ซึ่งเวลาจะผ่านไปเท่าไหร่น้ำตาลก็จะยิ่งจับตัวเป็นก้อนแข็งๆนะครับซึ่งก็จะตรงกับไอ้ก้อนที่มันเป็นผงอยู่ข้างๆนมน้ำตาลนั่นเองนะครับสองอย่างนี้นะที่ส่ง
เออ ถ้าดูจาก
แล้วก็นี้นะครับหลักฐานสองอย่างที่บ่งบอกได้ว่าอาวุธก่อเหตุในคดีนมนมซานต้าคืออะไรนะครับก็คืออันที่หนึ่งเลยข้อแรกนะครับหลักฐานแรกคือ candy stick ที่อาจจะสตรอเบอรี่ กับอีกอันหนึ่งก็คือหมวกโนมซานต้านะครับซึ่งมียาสตรอเบอรี่ติดอยู่ก็คือเอาเอา candy cane ทุบหัวนั่นแหละ ก็ส่งหลักฐานนะครับ
โนมซานต้าที่
อ่าต่อไปจะเป็นการสอบสวนนะครับคุกกี้ผู้โดยสารหนึ่ง
จะยังไม่มีใคร
เขาจะเป็นเจ้าคุกกี้แวมไพร์นะครับ โดยพยานหลักฐานในช่วงเวลาก่อเหตุของคุกกี้แวมไพร์คืออะไรนะครับ ก็คือเวลาก่อเหตุเวลาเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งนั่นแหละก็คือติ๊กไปได้เลยนะครับกำลังชมงานไฟต้นคริสต์มาสกับเหล่าคุกกี้ในร้านอาหารอยู่นะครับ ส่งเบาะแส
กำลังชม
แล้วก็สิ่งที่น่าสงสัยเกี่ยวกับคุกกี้แวมไพร์คืออะไรนะครับ ให้เลือกตรงนี้นะครับ เป็นคุกกี้ที่ชอบน้ำผลไม้มากๆ แถมยังเคยเล็งน้ำองุ่นที่ชั้นดีที่โนมซานต้าเอามาด้วย ส่งเบาะแส
คุกกี้
ต่อไปจะเป็นสอบสวนเหล่าผู้คุกกี้ผู้โดยสารหมายเลขสองนะครับ
เอาล่ะ
ก็คือเจ้านางฟ้านั่นเองนะครับ เจ้าตัวมีมนี่แหละนะ พยานหลักฐานนะครับ ช่วงก่อเหตุก็จะเหมือนกันกับเจ้าแวมไพร์ก็คือให้เลือกเวลาเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งนะครับกำลังชมงานไฟต้นคริสต์มาสกับเหล่าคุกกี้ในร้านอาหาร
กำลังชม
ต่อไปจะเป็นสิ่งที่น่าสงสัยเกี่ยวกับคุกกี้นางฟ้าคืออะไรนะครับ อันนี้ให้ต้องให้ไปเลือกแฟ้มของเจ้าคุกกี้แวมไพร์นะครับ แล้วก็เลือกเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกานะครับ ช่วงเวลาอาหารมื้อเย็นสีหน้าของคุกกี้นางฟ้าที่พูดคุยกับโนมซานต้าดูแปลกๆ มันแค่มีมเฉยๆนะ ตัวมีมสำหรับเจ้านางฟ้านะ
เห็นว่า
ต่อไปสอบสวนเหล่าคุกกี้ผู้โดยสารหมายเลขสามนะครับ
เอาล่ะ
เจ้าตัวนี้ก็คือคุกกี้นักดนตรีนะครับ
ฉันเขียนบทกลอนเกี่ยว
คำให้การที่บ่งชี้ว่าคุกกี้นักดนตรีและนมซานต้ามีความเกี่ยวข้องกันโดยตรงคืออะไรนะครับ ให้เลือกเวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับ จนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสี่ทุ่มนะครับ ทำการแต่งกลโดยนึกถึงสิ่งที่พูดคุยกับนมซานต้าในช่วงเวลาอาหารเย็นนะครับ
คุยเรื่องอะไร
ต่อไปนะครับคำให้การที่สามารถอธิบายได้ว่าคุกกี้ทั้งสามอยู่ด้วยกันในช่วงเวลาเกิดเหตุก็ง่ายๆนะครับ ให้เลือกเวลาที่เกิดเหตุทั้งทุกตัวเลยนะครับ ก็คือเที่ยงคืนจนถึงตีหนึ่งนะครับของเจ้าคุกกี้นักดนตรีก็จะเป็นชมงานไฟต้นคริสต์มาสนะครับ อยู่ในร้านอาหาร พร้อมกับเขียนกลเกี่ยวกับความสงบจากสิ่งที่นึกได้เมื่อครู่ เจ้านางฟ้านะครับก็เหมือนกันอันเดิมนะครับ ชมงานไฟต้นคริสต์มาสกับเหล่าคุกกี้อยู่ในร้านอาหาร แล้วก็เจ้าแวมไพร์นะครับ ชมงานไฟต้นคริสต์มาสกับเหล่าคุกกี้อยู่ในร้านอาหาร ก็คือมันอยู่ด้วยกันนั่นแหละสามตัวเนี้ย
คุกกี้แวมไพร์คุกกี้นางฟ้า
แต่ก็นั่นแหละ ทำให้สามตัวนี้มันอยู่
และคุกกี้นักดนตรีเองก็อยู่ด้วยเหมือนกัน
มันอยู่ด้วยกันสามตัวก็เลยมีพยานหลักฐานนะครับ
และคำให้การก็เหมือนกันด้วย
ดังนั้นตัวก็เลยต้องสอบสวนตัวที่สี่นะครับ
เอาละ
ซึ่งก็ไม่ใช่ใครอื่นนะครับ พี่เซนนิสึของเรานี่เอง แคมบูเล่นะครับ พยานหลักฐานในช่วงเวลาก่อเหตุของคุกกี้แคมบูเล่คืออะไร ให้เลือกเวลาเดิมนะครับ ก็คือเที่ยงคืนจนถึงตีหนึ่งกำลังซ้อมเปียโนไปเรื่อยๆ ในสถานที่จัดเลี้ยง
เธอกำ
ต่อไปนะครับคำให้การที่ทำให้คุกกี้รสแคมบูเล่น่าสงสัยคืออะไร อันนี้ให้ไปเลือกแฟ้มของเจ้านักดนตรีนะครับ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกานะครับ ตรงนี้นะ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ รู้สึกกังวลนิดหน่อยพอเห็นคุกกี้รสแคมบูเล่กับโนซานต้ามีปากเสียงกันก็คือเป็นพยานหลักฐานที่เห็นเจ้าแคมบูเล่ทะเลาะกันเจ้ากับเจ้านมน้ำตาลเอ้ยนมซานต้าที่เป็นนั่นแหละ ผู้เสียหายในที่เกิดเหตุนะครับ ต่อไปจะเป็นของนางฟ้านะครับ นางฟ้าคือเวลาเดียวกันนะ ให้เลือกตรงนี้นะครับ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่นาฬิกา เห็นคุกกี้รสแคมบูเล่กับนมซานต้ามีปากเสียงการเรื่องโน้ตเพลงตรงทางเดินขณะที่ รอชมงานไฟต้นคริสต์มาสนะครับ ส่งหลักฐาน
เห็นว่า
อ่าเราก็จะเข้าสู่เนื้อหาสอบสวนเหล่าผู้คุกกี้ผู้โดยสารห้าซึ่งจะเป็น chapter ต่อไปนะครับ การไขคดีปริศนาของ chapter ที่สองก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ รอเปิด chapter ที่สามต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ